สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูไซต์งาน ก่อสร้างบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งไซต์งานนะครับ ที่เรา รับเหมาก่อสร้างนะครับ ตอนนี้พ่อรัฐและพ่อเลก็กำลังลงเหล็กนะครับ ผมเพิ่งไปเอาเหล็ก โครงหลังคามานะครับ มาถึงหมาดๆเลยนะครับ พอถึงแล้วเราก็จะมาพ่นสี กันสนิมกันนะครับ ครับพรุ่งนี้ก็ว่าจะไปสั่ง กระเบื้องคอนกรีตไว้นะครับ พาไปรับชมโครงหลังคาด้านบนครับ นี่โครงสร้างหลังคาด้านบนเราก็ได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ วางจันทันเรียบร้อยนะครับ นี่ผมซื้อแปรมาแล้วนะครับ แล้วก็งาน ก่ออิฐ ก็ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่สะพานหนูนะครับ นี่สะพานหนูเราก็จะต่อจาก จันทันลงไปนะครับ ด้านไหนชัด นี่ นี่สะพานหนูเราใช้เหล็กตัว C นะครับ C สี่นิ้วนะครับผม ในการมารองรับจันทันด้านบนนะครับ นี่คือจันทันเขาเรียกจันทัน นี่จันทัน นี่สะพานหนูนะครับ แปรก็จะวางขวางเหมือนสะพานหนูนี่แหละครับ แต่ว่าอยู่บนจันทันนะครับ ตัวนี้ดั้งนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนครับ นี่ช่างแม็กก็กำลังก่อจะเสร็จแล้วนะครับ ช่องนั้น ตอนนี้ก็มาอยู่ด้านบนครับ มาอยู่บน ตะเข้สันนะครับ นี่ เขาเรียกตะเข้สันนะครับ ผมออกแบบไว้เป็นเหล็ก C สี่นิ้วนะครับ หรือว่า สี่ร้อยนะครับ ความหนาอยู่ที่สองมิลนะครับ ประกบกันสองชิ้นนะครับ นี่ ประกบกันสองชิ้นนะครับ เราจะเชื่อมมาจากดั้งไปบนนะครับ แล้วก็ไล่มาหา อกไก่ตรงนี้นะครับ ส่วนจันทันก็จะวางต่อกันตรงนี้ ห่างกันเม็ดนึงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมแล้วก็จะอธิบายแต่ละตัวว่า ความเป็นมาของหลังคาเป็นยังไงนะครับ มีวิธีออกแบบยังไงนะครับ รับชมกันเลยครับ ตัวนี้เขาเรียกตะเข้นะครับ นี่เรียกตะเข้ ส่วนตัวนี้นะครับ ที่ไล่ไปเนี่ย เขาเรียกจันทันนะครับ นี่เสมอกันเป๊ะ นะครับ นี่ นี่ ส่วนตัวที่จับอยู่ตรงนี้ เขาเรียกสะพานหนู สะพานหนูมีหน้าที่มารองรับ ตัว จันทันนะครับ สะพานหนูตัวนี้ มีหน้าที่มารองรับตัวจันทันนะครับ ก่อนทำก่อนวางจันทันนะครับเราจะ เราจะยิงตะเข้นะครับหรือว่าวางตะเข้ อ่าตัวริมสุดนู้นนะครับ ตะเข้ตัวนู้นนะครับนี่ตัวสันบนด้านนี้นี่ไล่ลงไปสุดเลยนะครับแล้วก็มาด้านหลังนี่ ด้านหลังของผมนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตะเข้มุกเล็กนี่มุกมุกหน้านะครับตัวเล็กๆนี่ ก่อนเราจะวางจันทันครับเราต้องขึงเชือกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่เราขึงเชือกตัวนั้นก่อนนะครับ นู่น ขึงเชือกตัวนี้นะครับ โอ้ยานพี่น้องวินหัว แล้วก็ขึงเชือกตัวนู้นนะครับ สุดสุดแล้ว นู่น นู่นครับตัวนู้นนะครับ จะทำเอาทูบออกติดไว้นะครับ เอาทูบออกติดไว้ แล้วก็ขึงเชือกเอ็นนี่ นี่เชือกเชือกเอ็นตัวนี้นะครับ นี่เชือกเอ็นตัวนี้นี่ เชือกเอ็นตัวนี้นะครับนี่ที่ผมกรีดอยู่ตัวนี้นี่ เราจะขึงหัวท้าย นะครับแล้วก็วางจันทันให้อยู่ ระนาบเดียวกันกับ เชือกเอ็นนะครับ นี่จะเป็นวิธีที่วางจันทันพอวางเสร็จแล้วก็เชื่อมครับ วางเสร็จแล้วก็เชื่อม เชื่อมจันทันนะครับนี่ระยะห่างของจันทันระยะห่าง ที่คำนวณไว้ก็คือ หนึ่งเมตรนะครับ จันทันมารับน้ำหนักของตัวแปร นะครับตัวแปรจะไปรับน้ำหนักของ กระเบื้องคอนกรีตนะครับ ถ้าบอกภาษาอีสานเอากระเบื้องคอนกรีตคือกระเบื้องซีแพคนะครับกระเบื้องซีแพค บ้านเรามีสองมุกนะครับ บ้านเรามีสองมุกนะครับนี่ นู่นอีกมุกหนึ่งนะครับมุกผมอยู่อีกมุกนึง ส่วนนี้เขาเรียกตะเข้รางนะครับ จะมีรางน้ำใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแซกล็อตนะครับหรือว่าแซกล็อตนะครับนี่ขวางไว้เพื่อยึดไว้นะครับยึดไว้ไม่ให้มัน มันดิ้นหรือ หรือมัน มันโยกนะครับเราก็ยึดปลายไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใส่แซกล็อตไว้ด้วยนะครับ รางน้ำเราจะไว้ไว้ตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนครับ นะครับสะพานหนูเราทำสามด้านนะครับ ทำด้านนู้นนะครับทำด้านนู้นนะครับด้านด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังบ้านนะครับ หลังบ้านแล้วก็เนี่ยตรงที่ผมอยู่ตรงนี้ครับคือตัวนี้นะครับ เพื่อที่มารองรับจันทันนะครับผม นี่ก็คือ step การทำงานของทรงปัญญานะครับ ทำงานของบ้านทรงปัญญานั่นเนี่ยเขาเรียกดั้งนะ ดั้งนะครับ ตัวบนตัวบนเขาเรียกอกไก่นะครับ ตัวบนเนี้ยเขาเรียกอกไก่ตัวอกไก่คือคือตัวที่จันทันไปวางไปวางพาดนะ ไปวางที่ support มันนะเขาเรียก อกไก่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนนะครับเดี๋ยวไปย้ายรถให้พ่อก่อนพ่อจะทำการพ่นสีตัวพ่นสีแปรนะครับ นี่ ลงมาด้านล่างแล้วครับไปย้ายรถให้พ่อเรียบร้อย ตอนนี้พ่อก็กำลังจะ พ่นสีกันสนิมของแปรนะครับแปรเราใช้ที่ขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับหนา หนึ่งจุดหก มิลนะครับ ร้อนมากเลยครับ ด้านบนนะครับอันนี้จันทันยังวางไม่เสร็จนะครับ เหลือโซนด้านหน้า นี่เหลือโซนด้านหน้านี้นะครับนี่ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ นี่เป็น ด้านล่างนะครับด้านล่างตัวบ้านพอบ้านเรายก ยกขึ้นเจ็ดสิบเซนนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นไหม นี่นะครับ นี่คือตัวจันทันนะครับ จันทัน สะพานหนูเล็กๆนะ ตัวนี้จะมุกหน้าตัวนี้เขาเรียกเนี่ยเนี่ยนะตัวมือผมเนี่ยเนี่ย เขาเรียกอกไก่นะครับอกไก่ ที่มีไก่มีตะเข้มีจระเข้เนาะ <laughs> หลังคาเป็นประมาณนี้แหละครับงานหลังคา นี่จีช่างเข้มนะครับลูกไส้หลาครับก็กำลังก่ออิฐนะครับเนี่ยเป็นช่างหญิงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปั้นเป็นช่างนะช่างเข้มเลยเก่งนะครับ อายุยี่สิบห้าปีนะเบญจเพสพอดีเลยครับมาอยู่กับผมนะครับ วันนี้ร้อนจริงๆครับ ฮ้อนคัก ร้อนมากครับวันนี้ นี้พ่อรัฐก็กำลังพ่นสีกันสนิมนะครับเราพ่นสองรอบนะครับสีกันสนิมสองรอบ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นใจให้ให้เราด้วยนะครับ จะได้สร้างสรรค์ ผลงานนะครับดีๆออกมาให้ท่านได้รับชมนะครับแล้วก็เก็บความรู้ต่างๆนะครับในงานก่อสร้างนะครับ ก็กดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทีมงานของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปดูทีมงานก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ